อันนี้เป็นนาปังนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคม ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ พอดีมีข้าวลองพอดีนะครับ ก็เลยเอารถมาลอง ถือว่าใช้ได้นะครับ ISEKI Japan 6 ตู้แอร์นะครับคันนี้ก็ เช็คพร้อมใช้ คันนี้อยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ ส่งฟรีเช็คให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเกี่ยวเลย อันนี้เปรียบเทียบ ร่องนะครับ สองร่องนี้รถเราเกี่ยวเนาะ แต่ถ้าอันนี้คือรถใหญ่นะครับรถวีน่า ถ้ารถวีน่านี่คือ จะเกี่ยวสูงนะครับ เกี่ยวแค่เอาเฉพาะรวงเข้าไปเนาะ แต่นวดคอรวงเราจะตัดติดโคนเลยนะครับ เกือบติดดินนะครับสำหรับข้าวต้นเตี้ยนะครับ ก็จะได้ฟางเยอะขึ้นมานิดนึง ดูว่ามีร่วงเยอะไหมนะครับ ข้าว ร่วงเยอะไหม ก็มีบ้างนะครับ แล้วลองมาเทียบของรถเกี่ยวใหญ่ดู เป็นไง นี่คือ อันนี้จะร่วง อันนี้รถเกี่ยวใหญ่นี่คือข้าวจะร่วงเยอะนะครับจะเปิดให้ดูนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ดู ก็ อันนี้คือร่องของรถเกี่ยวใหญ่เนาะก็จะเห็นข้าวร่วงเยอะนิดนึงนะครับ เป็นธรรมชาติของระบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น รถคอรวงนี่คือเขาจะ ค่อนข้างไม่ค่อยมีร่วงนะครับ ก็มีให้เห็นบ้างนะครับแต่ไม่เยอะ เนาะจะหายากนิดนึง รวงก็คือจะ นี่นะครับรวงก็คือโดน นวดออกนะครับเกือบหมด นวดหมดนั่นแหละครับ ปลายรวงนะ ก็จะตีออกหมดเลยนะครับไม่เหลือข้าวติดเลย นวดคอรวงเนาะรวงข้าว นวดออกหมดนะครับ รวงก็ นิดหน่อยนะครับไม่เยอะ ครับ ก็แทบจะหาเม็ดข้าวไม่เจอนะครับ ลองดูอีกจุดหนึ่งนะครับของรถ วีน่า เขา นี่ก็แดง นี่นะครับ อันนี้คือ ก็ลองเทียบดูนะครับรถวีน่ากับคอหลวง ข้อดีข้อเสียนะครับมีของตัวมันเอง โอเค ISEKI Japan 6อันนี้ก็เช็คหัวเกี่ยวใหม่นะครับ ลูกปืน โซ่ ของเดิมมันก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ ซีลแตก ลูกปืนแตก นี่ซีลใหม่ แล้วก็ ต้องทำบ่าใหม่นะครับ อันนี้ลูกปืนแตกซีลแตกแล้วก็บ่าหายหมด เรียบเลย อันนี้ใส่ซีลใหม่ ทำเบ้าใหม่ ของใหม่เลย หยอดน้ำมันนะครับ โซ่เปียกแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวปรับคอรวง โอเค โอเค
สำหรับท่านใดที่ต้องการมาชมสินค้าด้วยตนเอง อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีบนถนนหมายเลข 321 มุ่งหน้านครปฐมติดถนนใหญ่ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง
และอย่าลืมกดติดตามช่อง อู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะคอยมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ